สวัสดีครับอยู่กับผมนะครับชวนรถกับข้าวนะครับ วันนี้วันหยุดนะครับ วันอาทิตย์อ่าวันนี้อยู่บ้านนะครับ โอ้โหดูวันนี้อยู่บ้านดิดูครับบรรยากาศครึ้มๆเหมือนฝนจะตกนะครับผม ถือว่าถ้าเป็นบรรยากาศที่ดีครับเราร้อนกันมานานแล้วครับอันนี้อยู่บ้านก็ได้อยากมาดูแลต้นไม้หน่อยนะครับแม่ปลูกไว้นะเพราะว่าบ้านผมดูดิครับมันก็ยังโล่งๆอยู่ นะครับปลูกไว้ก็มีปลูกไว้กินนะครับเป็นนี่นะครับมาดูใกล้ๆหน่อยเป็น มะม่วงนะครับแก้วขมิ้นนะครับนี่นะกำลังงามๆนะครับต้นยังเล็กๆก็เขายังเล็กๆอยู่เลยครับมาใกล้ๆหน่อย ดูความงามของใบนะครับไม่รู้งามหรือเปล่านะแต่ก็พอได้ครับปลูกไว้กินเล่นๆนะครับไม่ได้จริงจังถึงขั้นอะไรครับต่อไปก็จะเป็นตัวนี้ครับ อ่าค่อยๆเดินมาดูดูกันนะครับผมเป็น ลำไยนะครับผมลำไย ลำไยนี่หลายปีนะยังไม่มีลูกเว้ยไม่รู้จะได้กินตอนไหนนะครับ ต้นก็ใหญ่นะครับสามปีสี่ปีแล้วมั้ง นะครับ หรือผมไม่ได้ดูแลดีแล้วก็ปลูก ตามมีตามเกิดไปนะครับผม ปลูกไว้กินเล่นต้นเริ่มใหญ่แล้วครับต่อไปเราจะไปดูอ่า ฝั่งนู้นกันนะครับเห็นไหม เดี๋ยวเราเดินไปดูกัน อ่าตามมาครับตามมา อ่า ก็บรรยากาศที่บ้านก็จะประมาณนี้ครับ พื้นที่ก็จะโล่งๆหน่อยนะครับไม่ได้ รกมากอะไรนะครับ อ่ามะม่วงต้นนี้เขาบอกเป็น มะม่วงนะครับชื่ออะไรนะ มะม่วงพวงหรือเปล่านะผมไม่แน่ใจนะ เออแม่เขาบอกอ่านี่ก็แม่บอกขอกินแบบหนึ่งปีนะครับได้กินแต่ไม่รู้มันจะได้กินไหมเนี่ยครับเนี่ยแปดเก้าเดือนแล้วนะครับเนี่ย ส่วนอีกต้นหนึ่งนะครับก็เป็น เหมือนกันนะครับเป็น มะม่วงนะครับนี่มาดูใกล้ๆหน่อยนะครับเป็นมะม่วง แก้วขมิ้นนะครับผม ก็เหมือนกับต้นนั้นเลยครับแก้วขมิ้นเนี่ยมันก็อร่อยนะครับกินง่ายนะเห็นไหม โอ้ดีจริงๆเลยนะครับ นี่เป็นการเห็นไหมครับดูทางน้ำครับ ถ่ายเห็นทางน้ำกันหน่อยนะครับเป็น น้ำจากการซักผ้านะครับผมจะไม่ทำให้เสียเปล่านะครับผมขุดร่องน้ำไหลมานี่นะครับ นี่เรามาดูอันนี้กันนะครับ อ่าเป็นกล้วยนะครับผมต้นกล้วยนี้ผมเพิ่งจะเอาลงดินนะครับผมปลูกในตะกร้าตั้งแต่แรกครับเป็นกล้วยด่างนะครับ ผมได้มานะลูกค้านะครับเขาได้มาเขาให้ผมมานะครับ ทีนี้กล้วยด่างเนี่ยสำหรับผมนะครับ จะฮิตหรือไม่ฮิต ผมไม่เกี่ยวนะครับ ผมไม่สนใจอยู่แล้วนะครับผมปลูกเพราะผมชอบมันสวยงามเห็นไหมมาดูใบใกล้ๆกันนะครับ นี่ครับเห็นใบใกล้ๆไหมเห็นความด่างมันไหมนะครับ ผมปลูกเพราะผมชอบนะครับผมเอาเนี่ยผมเพิ่งเอาลงดินเหมือนเขาจะแตกยอดใหม่นะครับไหนมาดูตรงกลางกันนี่เห็นไหม แตกยอดตรงนี้เห็นไหมครับนี่เห็นไหมอ่าแทงยอดออกมาแล้วครับแทงใบใหม่ออกมาแล้ว ผมปลูกเพราะผมชอบนะครับ เรื่อง เรื่องจะขายได้นะครับหรือไม่ได้ผมไม่สนใจอยู่แล้วครับผมชอบนะครับมันสวย อันนี้ เอ๊ะถ้าจำไม่ผิดนะครับ อันนี้น่าจะเป็น มะนาวแป้น น่าจะเป็นมะนาวแป้นพิจิตรนะ ผมไม่แน่ใจนะครับ ไหนน้องมาใกล้ๆหน่อยนะครับ นี่ดูยอดเขานะครับ ยอดมะนาวนะครับ ปลูกไว้กินมั่งครับ ช่วงมะนาวแพงเนี่ยนะครับ แม่งแพงเหลือเกินนะครับ ผมแพงมาก นะครับ แล้วก็อันสุดท้ายนะครับเนี่ย แต่ให้ดูจริงๆครับ ระบบน้ำนู่นนะครับ อยากให้เห็นถ่ายไปดูนะครับ น้ำเนี่ยไหลมานะครับ เห็นไหมไม่เสียเปล่านะครับการใช้น้ำนะครับ นี่ เห็นไหม ถ้าเกิดไม่มีน้ำซักผ้านะครับ ก็จะเป็น อ่าสายยางปกติ อันนี้นี่ครับ อันนี้เพิ่งตัดไปนะ ตอนนั้นนะครับ ฝนตก ฝนตกเนี่ยพายุพัดเหมือนจะหักนะครับ ก็เลยตัด ใหม่ให้มันแตกใหม่มาเป็นต้นผักหวานนะครับ ผม อันนี้ก็อยู่มานานแล้วครับเออนะ อยู่มาหลายปีแล้วครับ ตั้งแต่ผมเด็กๆนะผักหวานตัดให้เขาแตกใหม่ก็น่าจะดีขึ้น อันนี้จะเป็นของต้นกล้วยของป้านะครับ ผมก็จะแรงๆแรงๆหน่อยนะครับ ก็ มาครับ ตอนนี้อยู่บ้านก็จะประมาณนี้ครับ ก็ถ่ายให้ดูเป็นต้นไม้ที่แม่ปลูกไว้แล้วกันนะครับ ผม ก็ไม่ได้อะไรมากนะครับ ปลูกไว้ ไว้กินนะครับ รอบหน้าจะมีอะไรนะครับ เดี๋ยวผมจะถ่ายให้ดูใหม่นะครับ เจอกันครับผมสวัสดีครับ